สามเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางล้านนาที่คนส่วนมากยังจำสลับหรือเข้าใจผิดอยู่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสายดำของดำคูณใสสวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะเรื่องธรรมดาสำหรับมือใหม่นะคะที่เริ่มทำความรู้จักเครื่องรางต่างๆหรือว่าเคยได้ยินเสียงล่ำลือมาว่าเครื่องรางล้านนาเนี่ยดีมากๆเลยในเรื่องของเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์แต่ใครหลายคนเนี่ยอาจที่จะเห็นจากรูปร่างเนาะรวมถึงอาจจะเคยดูจากหนังจากละครหรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะยังเอ่อเข้าใจสลับซับซ้อนอยู่เนาะด้วยอาจจะรูปลักษณ์ที่เราเห็นนะคะแล้วก็อาจที่จะยังไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยเขามีจุดเด่นหรือมีเอกลักษณ์บางอย่างเนี่ยที่แยกกันกับสิ่งที่ใครหลายคนคิดว่าใช่อย่างสิ้นเชิง หนึ่ง อินล้านนารูปร่างเอกลักษณ์ค่ะว่าเป็นคนคู่เนาะเป็นคนกอดกันเนี่ยทำให้ใครหลายคนค่ะยังเข้าใจสลับทับซ้อนกับการฝังรูปฝังรอยปั้นหุ่นเรามาดูเรื่องของเอกลักษณ์หรือความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะถ้าพูดถึงว่าเรื่องของอิทธิคุณพุทธคุณพูดซ้ำบ่อยมากเลยว่าจริงๆแล้วค่ะอินนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเมตตาคนเราจะรักกันเนาะหรือว่ามีความปรารถนาดีต่อกันเนี่ยแน่นอนที่มีการกอดกันอาจจะเป็นการกอดให้กำลังใจกอดให้ความรักกอดให้รู้สึกว่าแบบผูกพันเนี่ยการกอดย่อมเป็นการแสดงออกโดยไม่จำเป็นต้องมีภาษาหรือว่าไม่จำเป็นต้องบอกเล่าคือใครเห็นก็เข้าใจได้ใช่ไหมง่ายเลยความเป็นอิ่นล้านนานะคะเอกลักษณ์ของอิ่นคือการเกิดขึ้นมาเป็นคู่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มสร้างค่ะเขาจะต้องเกิดขึ้นมาเป็นคู่คู่ในที่นี้คือไม่สามารถแยกออกจากกันด้วยกรรมวิธีใดได้เลยเกิดเป็นอิ่นล้านนาในยุคต้นๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะ นี่เป็นผู้หญิงเหรออีกด้านหนึ่งเป็นผู้ชายเหรอเพราะว่าการแกะค่ะแกะขึ้นมาเหมือนเกลียวเลยอ่ะเหมือนเกลียวคลื่นเหมือนเกลียวลมมีความสามัคคีมากเลยคือเกิดขึ้นมาด้วยกันดังนั้นค่ะอิ่นน่ะจึงดีในเรื่องเมตตาอย่างมีเอกลักษณ์ด้วยรูปลักษณ์ของเขาเองแต่ในเรื่องของการสร้างหุ่นเทียนลองสังเกตสิในหนังในละครเนี่ยเขาจะต้องมีเอกลักษณ์เลยคือปั้นแยกเข้าใจเอกลักษณ์ถึงความแยกได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนาะแค่รูปลักษณ์ก็เข้าใจนะคะว่าอิ่นคือเป็นคู่เท่านั้นสอง ผ้ายันล้านนา หลายคนค่ะเห็นผ้ายันเนาะที่ไม่ว่าจะเป็นการเขียนมือหรือการสกรีนก็ตามแต่ค่ะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่รูปที่อยู่บนผ้ายันนั้นจะเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นผ้าขาวแล้วแล้วก็ คำว่าผ้าอาถรรพ์ต้องปิ๊งแวบขึ้นมาอย่างแน่นอนอันนี้แหละคือการที่เราต้องทำความเข้าใจเล็กน้อยนะคะว่าอย่างแรกเลยค่ะว่าผ้าอาถรรพ์นั้นไม่ได้หาได้ง่ายสำคัญตรงนี้แหละค่ะว่าเพิ่งคิดว่าผ้าขาวทุกผืนจะต้องเป็นผ้าอาถรรพ์เพราะเพราะผ้าบางผืนนั้นอาจจะเป็นผ้ามงคลก็เป็นได้จริงๆแล้วอะค่ะหมวดในการสร้างผ้ายันล้านนาโบราณนะที่มีมาแต่โบราณเนี่ยแยกออกจากกันด้วยรูปลักษณ์เนี่ยอย่างชัดเจนอธิบายง่ายๆถ้าเป็นผ้าอาถรรพ์ผ้านั้นก็ต้องกินวิถีชีวิตทางโลกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าที่มีความสำคัญชัดเจนในเรื่องเอกลักษณ์นะคะอย่างแรกคือสิ่งที่ปรากฏหรือว่าบันทึกอยู่ในผ้านั้นๆเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความมงคลเกี่ยวกับพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องราวทางพุทธประวัตินะคะมีความเกี่ยวเนื่องมีรูปพระพุทธเจ้ามีรูปพระสาวกต่างๆแค่ได้เห็นรูปยันลักษณะนี้รวมถึงถ้าเกิดว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้าผ้าผืนนั้นมีขนาดใหญ่ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่าผ้าผืนนั้นสร้างมาจากผ้ามงคลอาทิเช่นผ้าปรกหน้าพระเจ้า สาม ยันหนีบเราได้ยินคำว่าหนีบเนาะก็เลยอาจจะเข้าใจว่าเหมือนบังคับได้อย่างที่ใจสั่งแต่จริงๆไม่ใช่นะคะอธิบายคำว่ายันก่อนคำว่ายัน ยันเท่ากับตะกรุดตะกรุดเท่ากับ ถูกต้องเท่ากับยันค่ะทีนี้แหละค่ะว่าจริงๆเนี่ยคำว่ายันเนี่ยเราไม่ได้เรียกเฉพาะยันหนีบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยันเก้ากลุ่มนะคะยันจำปาสีต้นใช้คำว่ายันได้เช่นกันค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครค่ะที่อ่านตำรานะยุคปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวบรวมเรื่องราวของเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยก็จะเห็นแหละว่าในนั้นจะปรากฏเรื่องของคำว่าตะกรุดพับอยู่ด้วยตะกรุดพับหรือยันหนีบคือสิ่งเดียวกันค่ะเพียงแค่แตกต่างจากชื่อเรียกถ้าเกิดว่าโซนภาคกลางเนี่ยก็จะชินกับคำว่าตะกรุดพับมากกว่าหากว่าเป็นโซนของภาคเหนือก็จะชินนะคะแล้วก็นิยมเรียกคำว่ายันหนีบมากกว่าทีนี้จะพับหรือจะหนีบค่ะเราเห็นเอกลักษณ์แล้วเนาะว่าก็หมายถึงแผ่นโลหะที่หนีบหรือพับเข้าหากันเรื่องราวที่เกี่ยวกับยันหนีบนั้นมีอุปเทศมีหลักวิธีใช้ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกเล่าและที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางล้านนาจะรู้เลยว่าที่มันเป็นความรักเป็นความเมตตาเกี่ยวกับวิถีชีวิตเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินคือเกี่ยวกับทางโลกไม่ได้เกี่ยวกับการบังคับจิตใจหรือยื้อแย่งใครเลย